รวมมิตรแม่กบจีนภาคสองเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน
จ้างให้ก็ไม่หยุด
กูจะซื้อของโว้ยหยุดก่อน
มึงเอาลูกกูไปกูจะตีลูกมึงนี่แหละ
กูตีลูกมึงนี่
นี่แหละ
นี่
นี่แหละ
นี่
นี่แหละ
นี่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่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 
นี่นี่นี่เอ้ยหยุดจนได้
เปล่ากูเหนื่อย
你看看这小青蛙啊！
วันนี้ผมพาแม่กบจีนมาซื้อของกินครับแม่เห็นทำงานเหนื่อยๆก็อยากจะช่วยบ้างนะครับที่ร้านผัดกบแสนอร่อย
มึงมึงว่าไงนะแกวนมากแกวนมากแมนมันแบบอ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 บจอดเฮียปวดขี้ปวดขี้โอ้ยโอ้ยขี้อะพุ่ง
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของผมคือ ยอดนักขโมยตัวจิ๋วไปแล้วโดกบ
เอ้ยเอ้ยกบไปไหนวะเอ้ยกบไหมครับ กบไหมเอ้ย เอ้ยกบไหมครับ กบเปล่าเอ้ยฝั่งโน้นน่ะเอากบไหม
เฮ้ยทำไรอะฮะโวยวาย
เปล่าครับพาลูกมาเดินเล่น
สามชั่วโมงต่อมาโอเคนะเข้าใจนะ
ครับด่ากูยันค่ำ กูไม่ขายแล้วก็ได้แถมโดลูกกูไปอีกเอเวเลย
บางครั้งกบก็นั่งฟังเพลงสุนทรีบ้าง อันนี้นั่งนิ่งใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้ยดึบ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 
เฮ้ยทำอะไรอะ
ไม่รู้ไม่สนดึบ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 ปั๊มลูกเตอ
บางครั้งก็รับจ็อบเสริม
เอ้ย
หล่นไปแล้วเฮ้ยกูนี่เอง ไม่ชินมันตอนขายลูก ตีต่อดึกดึกมั่วไป
บางครั้งก็รับจ็อบเต้นเสริมบ้าง
เปิดหมวกไปเลยค่ะ
ดึบดึบดึบโยกซ้ายโยก
Rasa sakit.
ดึบดึบ
Angin tuh.
เป็นไงเซียนไหมเซียน
อยู่เฉยๆดิลูกอยู่เฉยๆติดติดดับดับๆวะเออไม่ฟังกูเลยเวนบางครั้งก็พักผ่อนบ้าง
โยกไปโยกมาแมลงบินเข้าปาก อร่อยดีจังเลย แวะขูดหวยสักหน่อย ไม่ถูกเลย แดกทั้งวัน แม่งเอ้ย
บางครั้งก็ตั้งทีมหลีหญิงบ้าง
นายดูแม่สาวอบๆคนนั้นสิ ช่างน่ารักอ้วนตุนุตุ้มบอกดูเธอสิเซ็กซี่เหลือเกินอบอบดูเธอสาวใหญ่เลยโอ้โห
เพียงซื้อลูกกบวันนี้แถมฟรีอบอบตัวใหญ่เป็นไงครับอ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 บ
กบกบซื้อกบเลยกบกบ
เฮ้ยใครเรียกวะเฮ้ย เชี่ยกูรีบ ปวดขี้ปวดขี้แกช่วยกูทีเฮ้ยห้องน้ำเต็มปวดขี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอไซค์ใครวะเฮ้ยปวดขี้ปวดขี้อบอบอบเออเออ
ว้ายห้องน้ำผู้หญิง
โอ้ยฝากลูกด้วยบางครั้งก็เสือกเรื่องชาวบ้าน
เออทำอะไรอยู่มนุษย์มนุษย์อบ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  ถ่ายด้วยมนุษย์ อ้าวมนุษย์ไปไหนอ้าวลูกกู
ฮะ ลูกกู ลูก เออ เออลูกไปไหนอ่ะเออเอาลูกหาย
บางครั้งก็หากินเป็นครอบครัวเราต้องขายน้องๆนะลูกนะ
แม่หนูขี้แตกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกบมันตัวใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงวะเฮ้ยมันกบจริงมันเนี่ย
กบกบจริงครับกบ
อาปากนี่มีขนอยู่ไหนเปล่ามีขนอยู่ไหนปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีขนเนี่ยเฮ้ยกบปลอม
เรากบรักกันดีและไม่เคยเป็นศัตรูกัน
ไอ้นายกบที่ไหนวะเพื่อน
เออฉันกบฝาแฝดวะวันนี้เพื่อน
อ่าเรากบเดี่ยวโดดโดดเดี่ยววันนี้เพื่อน
เออเราเราก็โดดเดี่ยวแต่เราไม่เดี่ยวโดดเพราะเรามีแฟนแล้วอบอบ
แต่เรายังไม่มีแฟนอบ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 
อยากกินกบทอดซอสเทอริยากิเอออุ้ยตัวนี้กำลังดีเลย
เฮ้ยนี่มันสัตว์ประหลาดอะไรวะเนี่ยต้องกำลาบหรือเปล่าเอ้ยมีใครอยู่ไหนเปล่าเอ้ย เอ้ย
ไปกูไปกูไปกู เกือบตาย
มีใครอยู่ไหนไหม โอ้ย
กระถางนี้ประมาณหนึ่งพันหยวนนะ
อ่าพ่อแม่ผมอยู่ตรงนั้นนะครับ
สวยละกู มีแต่ตูดเขารับไหมเนี่ย
ไอ้กบกบหยุดก่อน
เออเออมีอะไร
ขายกบไหม
ถือมาให้หนักตูดเล่นละมั้งเออ
ห้าหยวนเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ห้าหยวนห้าหยวนเลยห้าหยวนเลย
เนี่ยไปเลี้ยงดีๆนะลูกเราอะ หลอกควายสบายใจจังอ่านี่นี่นี่มาทำอะไรเหรอ
เออตาบอดเหรอ ตาบอดแล้วเราอะฮะฮะเย็บดีๆนะตาจะตบแม่งเลย
คู่ตบตาเขาจับแม่งเลยมันไส้
จะลูกเราไปไหนอะเราขอโทษ
ไม่เคยเห็นกบปั๊มลูกแล้วไงนี่นี่ ขำขำภาพหาดูได้ยากนะเนี่ย
ใครอยากดูกบแอบปั๊มลูกนะครับให้ไปแถวลานจอดรถหลังโรงแรมนะครับผมน่าจะเจอเยอะมากนะครับผมแม่เป็นที่เพาะพันธุ์เลยทีเดียวเชียว
เร็วๆเดี๋ยวก่อนเจ้าของรถเขาจะมาเร็ว พอคนออกมาจากบาร์แล้วก็ต้องมาซื้อกบเราแน่นอนเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยชิบหายแล้วศัตรูเก่า หวัดดีเพื่อนเอากบเราไหมเพื่อน
เออเราไม่เอาเราแจกใบปลิวอย่างเดียวอะเออ
เธอเธอสนใจกบเราไหมอ่ะกบเราน่ารักนะลูกเราดูที่ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะเอาไหมสนใจหรือเปล่ากบเราน่ารักตะมุตะมิ
เฮ้ย
สนใจกบเราเปล่าเออสนใจกบเราไหมเออพามาเต้นแล้วเนี่ยซื้อกบเราหน่อยนะน้องสาว ซื้อกบเราหน่อย
เราขอโทษครั้งนี้ปล่อยเราไปเถอะนะได้โปรดน้องมัดเมโล
เราขอโทษครั้งนี้เราไม่ทำลูกนายแล้วเพื่อนปล่อยเราไปเถอะเพื่อน
ปั๊มปั๊มลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบอลลูกไปใส่ตีนได้ไงเนี่ยเฮ้ย
วันนี้พี่จะพาไปเที่ยวนะน้องนะแบบ รถใหม่พี่ขับยังไม่แข็งน้องกอดแน่นๆกอดแน่นๆเบิร์ด เบิร์ด ขำอะไรไม่เคยเห็นกบขับรถหรือไงแม่งเอ้ยวันนี้มาครึ่งท่อน เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาปั๊มลูกจ้าอุ้ยออกไปเลย วันนี้ว่าไงครับขอเบอร์ผมเหรอ
ใครชอบความน่ารักความกุนตีนความจังไรของแม่กบขายลูกกินก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บอย่าลืมคอมเมนต์นะ